เขาก็จะเบอร์ครับมองอะไรไม่เห็นอา้าวคุณยังไม่ได้ปิดอีกปปิดแล้วปิดแล้วมันเป็นเลยเน,นี่ยบอกว่าพาที่แทงลูกตาอ๋อแต่งมันซาาตองเข้ามาแต่มันเป็นรอดดยนิดนเครียดเบอเลยไอแซคมาสมาคัตเตอร์ แต่ต,ะตะอนแต่ตอนไอคีไม่ไม่ใช่นะโอ้ยังโหดครับแต่อจอผมไปอาพีจี <c oughs> อันนี้เราเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งนะตายรอบอื่นกับของนี่ครบเครื่องเดี๋ยวเป็นชุดลองร้องเปลี่ยนกันใช้ตามไอคี Job for you. No. No! I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission. We did. Before we lost contact with her. She's supposed to find you. Oh, you? Yeah. Where is she? What'd you do to her? Where is she? Unitologists have breached the inner concourse. We can't hold them! Captain, run right out of time. Gotta go. She's out there all alone, Isaac, and I can't I... help her unless you help me. <Hey. S 2> ตอ่อเปิดผมคืนนะครับนี <laughs> ่ไงนี <laughs> ่ไง <laughs> จำแรกตอนแรกพับรถคัปเตอร์ไม่ใช่เหรอเต็บยาเต็มเรื่อยจโน่นเรวเราวิ่งไปโอเค Hey. Who the hell are you guys? Earth Gov's last battalion. Name's Norton. Captain Robert Norton. Sergeant John Harvey. Last battalion? What do you I mean? Like a last means last. Yes. As in no more left. Looks clear. No more left. That's alright. Go! Oh, go, go. เต่าในความโลกศิ์ของคนเราโอ้ยวัยวัยการการะเบิดเป็นศินนลปะศิลปะอะไรวะยึจักัต้ไปคน Oh, he's a Why are they trying to kill us? You, they're trying to kill you. What? Just get out there, shove your crap In the past, I think I've made you a direct threat to their plan. Some end-time prophecy based on the markers. Conversion yeah. yeah, Ellie thinks we can stop. So now she's missing and they call us here. Yes, get to the, in. the roof okay, of the Reservoir the building. There's an extraction team waiting. <laughs> Have you seen this man? Please, Where is I it? don't know! Help! <laughs> <laughs>

ครับคนขึ้นไปเลยครับแอ้วมกานนะครับมาทางไหนวะทางซ้ายข้างหลังเลย่งล้งมมหมดางล่างไม่เห็นมีไม่เห็นมีวะเก็บอาวุธกันกำลังขาดแคะ

ครั้งล่าสุดเรเตรียมยาไปมูอย่างเดียวเคยวันบ้าตบปีมันครึ่งหรอดไม่มีหมวกใส่นี่มันรู้จริงเลยทำใจใส่เว้ยโอ้หโอ้หโอ้งโป้งโอ้วจิต โอเคจ้าโอ้โหยิงหัวแล้วเล่าท่าไฟรถหามเบอร์เบอร์ไปหมดเลยครับโอ้โหปิดนโหอนันแลยาะคันแบบแมน รอสเบอร์มองเี้ยเเห็นโมชั่นเบอร์ปิดๆๆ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 ๆไม่หายวะๆๆๆหายๆๆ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 ๆหาๆ As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free. No, no. You kill everyone. Death is only the beginning, Isaac. Nature must take its course and I can't allow you or anyone else to stop that. Eyes forward, Isaac. Pay attention. Boom! Oh. Beep! <coughs> and then, แล้วก็ลงไปตายแอนแอแล้วก็งงคับคาเวอร์โผล่มาได้ยังไงมาประมาณบลาปลงมาได้นี่ครับกำลังไม่ดีอยู่โอ้ อยู่ดีๆเลือดก็ลดไปไม่ต้องทราบสาเหตุอีกแล้วป้าก็าโดนยิงไงในเกมในเกมยังไม่ได้โดนอะไรยิงเลย,เนยในคัสซีนไงคัสซีนโดนยิงอ่ะโอ้หอะไรวะจะตอบยิงไม่ได้หปืนเลือดไมนี่ยนี่ไงเขาวิ่งเลือดแจกไม่เห็นเลย ตกใจออโอ,โอย็ยายอะตีปิดแพ็กอขออนุญาตยิงปุ๊ตายนี่คุณถือปืนอ,อะไรอยู่เราเก็บกับปืนไฟฟ้าครับ Man, we got ya yaw, I don't know. Harper, what the hell is going on down there? panic flatline the extraction team. Fuck. I'm coming in with the Eudora. Find a way out of the city. How about the trains of Washington. stations? We can ride one of wow. wow. And how are we supposed to do that? Figure it out. I'll see you on the tracks. <laughs> oh huh Hold on, จะเย็นครับจะเย็ยนโหลดนานเน่ยวะตายเคียร์คอเคียร์ประตูปิดไม่แท็กหนึ่งลนะไม่ใช้โต๊ะใช้ไม่ได้มาแซดมีให้อยากแล้วจากไปไในวันดี่ ใจเย็นด,ดีครับ้า้าเตรียมน้ำตึกหนักลงมาตั้งหลังมาแล้ลวใช่ปะโอ,อ น่าแต่ติดแพ็คแล้วยับปุ๊บไก่ไปเลยคิดว่ากดยาเล่นแล้วครับ เดี what this? This ๋ยวเทคนิคนะเพอันนี้ี่ยว่าเทครับเอ็นจิเนียร์จัดการนะครับผโดของนะครับผมโดอะไรไม่ได้เลยวะทิ้งทิ้งไปบ้างไหไม่ได้ไม่เหรอยาแกดูยูยาอีกแล้วเนี่ยยาทำไปไม่หมดเลยไม่ดิแท็ก แพ็กเลก็กเอาผมมีแพ็กเล็กเที่ยมไหมผมไม่ได้เก็บเลยตัวผมมียาแพ็กใหญห่เลยนถยาแพ็กใหญ่ผม,มาห้าอันนึงแพ็กกลางสองอัน it. It'll be the only thing moving. Alright, understood. I'll close in once you clear the city. Be ready for pickup. This is gonna be tricky. Ah, <laughs> <laughs> uh. my Oh God. Can you tell me anything about Ellie's disappearance? Right now? Where was she last seen? Is there a chance she's alive? <sighs> We were at the keyhole station. She shocked out to some sort of secret coordinates she found, and then we lost contact. With him. Man, she's got grit. I imagine she's still alive, and I imagine <laughs> she's <laughs> <from> <laughs> pissed as hell. We haven't found her yet. here did not know you're going to be here. I think it's the bigger no one who just threw over your head. <laughs> wow. oh, shit. Lost the main battery. Isaac, get your ass up here. I'm <laughs> running, Isaac. ผมก็วิ่งอยู่หน้าคุณนุ้ยพอเห็นว่าผมกระโดดเกาะจับ